วันนี้นะครับผมก็ ไปได้พระ หักหักนะครับ อันนี้ไม่ใช่ภาษา <laughs> ไม่ใช่ภาษามือนะครับก็ ไปได้พระหักหักมาองค์ ยอดเลย เป็นบางขุนพรหม นี่ อยากจะให้ดู นะครับ ว่าสวยแค่ไหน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 นะครับ นี่นะครับนี่บางขุนพรหม เป็นไงล่ะครับดูแล้วเป็นไงล่ะครับ สวยที่สุด แต่ว่าหักนิดหนึ่งตรงมุม แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ หักซ่อมได้ครับหักซ่อมได้ นี่ดูขี้กรุสักก่อนฮะ โอ้โหนี่ ก็เพราะหักนี่แหละถึงได้ซื้อ เพราะว่ามันทำให้เห็นมวลสารเม็ดแดงๆนะครับ นี่หักไม่น่าเกลียดนะครับแต่ก็น่าเสียดาย นะครับ หักขวางแบบนี้ คือพระองค์เนี้ยแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเขาก็ เจรจาซื้อขายกันในหลักที่เรียกว่า แพงมากๆปรากฏว่า <laughs> ไม่รู้ทำท่าอะไร เจ้าของครับเจ้าของลุกลี้ลุกลนเรียกไงก็ไม่รู้ ทำตก แปะโอ้ หัวใจสลายเลยครับ พอตกหักแบบนี้ ราคาวูบปุ๊กเลยราคาตก นะครับ เนี่ย ก็พอเป็นพระหัก เอาแล้วนี่รูปอะไรเดี๋ยว <laughs> ก็พอเป็นพระหักทีนี้ก็เอาละสินะ คนไทยนี่ก็แปลกเซียนพระนี่ก็แปลก ตอนไม่หักนี่ราคา สูงลิบลิ่วแต่พอหักปุ๊บนี่ราคาตกฮวบ แปลกมาก นะครับพระองค์นี้ก็เลย ตกมาอยู่ใน รังของผู้นิยมพระหัก <laughs> นะครับ ก็ เอามาดูกันหลายคน ก็บอกว่าโอ้ยส้มหล่นนะครับ เฉพาะชิ้นเล็กเนี่ยนะ ชิ้นเล็กเนี่ยนะ เป็นแสนแล้ว นี่ บางขุนพรหมครับบางขุนพรหมแท้ๆนะครับ ส่วนชิ้นใหญ่เนี่ยนะ เป็น ให้ทาย เขาบอกว่าชิ้นใหญ่นี่ก็เป็นล้านแล้ว สมัยนี้นะครับ สองชิ้นมาประกบกันอย่างน้อยๆต้องมีแล้วนะครับ25 25อะไร นั่นแหละ <laughs> นะดูนะครับสวย เนี่ยอ่ะให้ดูกันช้าๆนะดูกันเรื่อยๆชม กันนี่ กี่ นะอันนี้ก็ไม่กล้านะครับไม่กล้าออกจากบล็อกไม่กล้าออกจาก เนี่ย จาก อะไรล่ะเขาเรียกว่า กรอบ เพราะว่าถ้าเอาออกแล้วเดี๋ยว มันอาจจะยิ่งไปฝ่านี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ รอการซ่อม นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตั้ง นะครับตั้งใจตั้งสติให้ดีค่อยๆหยอดแล้วก็ประกบปุ๊บ นะครับซ่อมเองติดเองนี่แหละ นะครับ ถ้าปิดติดผิดรูปผิดทรงแล้วก็เสียเลย บางคนก็บอกว่าต้องไปติดหรอกอย่างนี้แหละได้เห็นเนื้อใน แต่ไม่ได้ครับถ้าไม่ติดนะไม่ติดนะ เดี๋ยวมันก็จะไม่เข้า ตรงหักมันจะไม่เข้าเลยทีเดียวนะมันจะเป็นแบบ มันจะเป็นมนๆไปหมดแล้วมันก็จะไม่อันนี้มันยังเป็น เหมือนเข้ากันได้อะมันเป็น ถ้าเป็นเดือยเขาก็เรียกว่าเป็น นะมันยังเข้ากันได้ แต่ถ้าเกิดว่าปล่อยทิ้งไว้เงี้ยต่อไปมันจะลู่แล้วมันจะไม่เข้าไม่สนิท นะ ก็เดี๋ยว ตอนนี้ก็เลยถ่ายไว้ก่อน ถ่ายส่วนที่เนี่ยเป็นที่หักเนี่ย นะครับ แล้วเดี๋ยวพอติดปุ๊บทีเดียว ไม่นะมันก็จะ ถ่ายตรงรอยที่หักไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เอาถ่ายไว้ก่อน นี่เป็นครับนี่เป็นไงเป็นไงโอ้โหฝ้าเก่า คาบไขสนิม เอ้ยไม่ใช่สนิม <laughs> อันนี้ก็แก่แรกแก่โลหะ ไม่ใช่สนิม ฝ้า ครับนี่สวย มีหมดครบหมดแหละจะเอาอะไรอะมีกระเบื้องเอ่ยผงพุทธคุณ ผงอิทิเจความหนึกนุ่ม ความแก่งความเก่า นะเม็ดก้อนกรวดสีเทา การทูบ มีครบหมดนะครับ เนี่ยฟองอะไรฟองเต้าหู้นี่เห็นไหมเป็นฝ้านี่ นะเนี่ยแล้วก็ตรงนี้จุดสำคัญนี่อุคิกุคิกรุดิโอ้ปั้นเบิ่มเลยโอ้โหดูนี่ ปั้นนี้สำคัญนะครับแค่ออกนี่ หมดเลยหมดความสวย หมดความเป็นบางขุนพรหมเลย นี่ดูซุ้มดูซุ้มโอ้โหดูฐาน ดูเนื้อลายเป็นก้อนเป็นจ้ำนะครับ นี่เอาบอกตรงไม่กล้าออกจากกรอบเลยครับกลัวเดี๋ยวร่วงเดี๋ยวเกสรร่วง เพราะฉะนั้นนะตอนนี้ยังไม่ได้ซ่อมก็เดี๋ยวพอซ่อมแล้วเดี๋ยวจะเอามาถ่ายให้ดูใหม่ให้ดูด้านหลัง บอกตรงว่าสวยครับ นะสวยทั้งด้านหน้าสวยทั้งด้านหลัง สวยทั้งองค์เลย นะถึงแม้ว่านี่จะมีรอยชำรุดบ้างเล็กๆนะครับแต่ว่าก็ให้มองข้ามไปเถอะนะครับมองข้ามไป ไม่โดนองค์พระ <laughs> เห็นไหม นะหักไม่โดนองค์พระครับนี่ แค่ฐานแค่ฐานไม่เป็นไร องค์พระยังอยู่ครบบริบูรณ์เต็มองค์ นะครับ นี่ดูบางขุนพรหม ชัดๆพิมพ์ใหญ่ พิมพ์พระประธาน พิมพ์เอนี่ องค์นี้ถ้าสมบูรณ์เต็มๆไม่หักไม่กร่อนไม่วินนี่10นะครับมีถึง10เกิน10นะครับ แต่สภาพนี้ก็นะ ได้อยู่เลยนะครับ อย่างน้อยๆโอ้ยอย่าพูดเป็นหลักเป็นอะไรเลย เอาเป็นว่าเก็บไปบูชากันนะครับสวยไหมครับ นะครับติดตามนะครับจะได้มีของดีมาให้ชมบ่อยๆนะครับ